โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ไหนเฟยอยู่ไหนนี่
โจ
ไอ้เรื่อง
ไปไหน
เฟย
เราพาสมาชิกใหม่มาแนะนำตัวหน่อย
โรซี่โรซี่โรซี่เฟยโรซี่
สมาชิกใหม่แก๊งเรา
สวัสดีนะ
ขอรองเท้าหนึ่งทีนะ
พี่มีโซ ของเขาจะมาสมัครเป็นมาชิกบ้านบัง
ไม่มีอ่ะมี
เรามีปัญหาระดับบ้านด้วย
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ถ้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยด้วยเว้ย
ที่เป็นเสียเงินอ่ะ เราเอาเงินเราเราเราคิดดอกปกติสิบเปอร์เซ็นต์แต่เอา
หนูต้องนั่งหลังใช่ไหมนับ
กำลังหนูตรงนู้นนะ
ไปต้นไหนเกม
ต้นเวอร์โรกเอ้ยเจ็บโรก สงการมาทรงซอมันเรียกโรโรนมาโรสงการมาทรงซอมันเรียกโรโรดู พัทยาบอกว่าอยู่ชลบุรีวะหรือบางแสนวะหรือว่าบางแสนอ๋อค่ะบางแสน สงการ
ประชุมกันก่อน
ไม่ได้โรโรดูหาบางแสน
มันเกิดปัญหาระดับบ้านแล้วอ่ะ
ว่าเดี๋ยวเราต้อนรับสมาชิกใหม่ก่อน
ไอ้ดีจะเข้าแก๊งเหรอ
สวัสดีครับพี่พี่
เอาดิ
ครับ ฝากตัวฝากเนื้อด้วยนะครับพี่
ปกติบ้านนี้เขาไม่คุยคนเดียวนะ
เป็นเกียรติแห่งวงตระกูลผมมากเลยครับ
ครับน้อง
เราจะรับเขาจริงเหรอเขาต้องมีรับน้องนะ
คือเขาคือเขา
ทำอะไรเป็นบ้าง
ให้ผมทำทำอะไรได้บ้างครับพี่ผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ
ทำได้ทุกอย่างเหรอ
ครับ
โห เอาอะไรดีพี่
ผมผมเล็งเล็งบ้านนี้ไว้ไว้ตั้งแต่แรกๆแล้วครับผมอยากเข้ามากครับ
พี่พลเรื่องเป็นหัวแก๊งบ้านบางอ่ะ
พี่โบลิ่งเราต้องทำอะไรบ้าง
ตื่นตื่นเต้นมากเลยครับพี่
ร้องเพลงเป็นไหม
ร้องเพลงพอได้ครับพี่แต่ไม่พอมากครับ เต้นเต้นนี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอได้ครับ
แต่ขอดูท่าประจำหน่อยที่บอกว่าพอได้อะ
เนื้อท่าประจำมีไหมท่าแบบ
เออคุณคุณแม่บอกให้เต้นเวลาเต้นเวลายั่วสาวใจแบบเต้นเต้นเบาๆพอครับให้มันดูแบบน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ย
ขอดูหน่อยว่าเข้ากันไหม
อันนี้ผมจะ sample ให้ดูนะครับเป็นเป็นเหมือนเขาเรียกว่า teaser ออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับ
ครับ แวะเกล
เฮ้บเฮ้บเฮ้บนี่แค่น้ำจิ้มนะครับยังไม่ถึงไก่ย่าง
แต่ว่ามันมีอีกข้อหนึ่งนะสสมาชิกใหม่ที่จะเข้ามาหลังจากนี้อ่ะ
ครับ
ล้วงคอครับ
ไอเฟยไปส่งพี่ที่เดิมไปส่งพี่ที่เดิม
เขาไม่เข้าแล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้
ล้วงคออีกแล้ววะหนีไม่พ้นหรอก
พี่ เออ
กะกันเอาตายเลยป่ะครับบ้านนี้
อันนี้น่าจะส่วนตัวนะหนู
ครับ เฮ้
แล้วแล้วแล้วผมผมพอจะมีแบบคุณสมบัติพอที่จะเข้าร่วมกลุ่มกับพี่พี่พี่ได้ไหมครับ
เป็นคนแบบไหนนิสัยเล่ามาสิ
โอ้โหเลวระยำสัตว์หมาเจ้าชูก็เป็นป้อนกระล่อนไปทั่วเลยครับพี่
แต่บ้านเราเป็นคนดีนะ
ใช่
โอ้โหสาบานไหมครับสาบานก็ตายฟรีตรงนี้
มีแฟนกี่คน
เอ่อแฟนมีคนเดียวครับแต่เมียน้อยกิ๊กประมาณยี่สิบคนได้ครับ
โอ้ได้น้ำผ่าน
อืมได้ได้ผ่านผ่าน
อ่าเรียกได้ว่ามีทุกแลนด์ครับมีทุกแลนด์
อันนี้ผ่าน โอ้ยโอ้ยได้เลย
ครับ
ทุกเลนด้วย
ใช่ครับ
ถามเรื่องเงินถามเรื่องเงินมีเงินไหม
มีเงินเท่าไหร่
เออ
อืมเรื่องเรื่องเงินเรื่องเงินอันนี้อันอืม เรื่องเงินผมไม่ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องเงินเท่าไหร่ครับเพราะว่าเรื่องเงินนี้ผมเอาไปแบบแจกจ่ายสมาชิกแบบว่า
อื ม เงินเหลือเงินเหลือเงินเหลือ
แบบว่าพวก เมียน้อยเมียหลวงอะไรแต่ละคนแล้วครับมันมีค่อนข้างเยอะครอบครัวค่อนข้างใหญ่ครับ
อื
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้ใส่เปย์ใส่เปย์ซะด้วยคนนี้
ครับ
กำลังประชุมปัญหาระดับบ้านอยู่เลยครับตอนเนี้ย คิดถึงหนอ
โอ้โห
เสียงโอ้ยเสียงหวานเสียงที่สิบแปด
คิดถึงหนอ
อันนี้เสียงที่เท่าไหร่อ่ะเนี่ยทานโทษ
น่าจะสิบแปด
โอ้
อะอะไรนะ
เป็นเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยป่ะครับบ้านหลังนี้
ไม่เป็นน้ำหนูปกติสุด
พูดว่าอะไรนะ
โอเค นี่ปกติสุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่นะ
พยายามจะเชื่อนะครับ
ทำไมอ่ะ
อ๋อก็จะเชื่อให้ได้ครับพยายามจะเชื่อรุ่นพี่ครับ
มิเกลเธอเคยได้ยินเรื่องเรื่อง
ฮะ
เรื่องพี่ดิ้งกับพี่โจมไหม
บ้านกันอยู่ตอนนี้จะถ่ายรูปไปให้ดู
ทำไมอ่ะ
เขาเคยคุยกันนะสองคนน่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ประชุมงานดำ
ใช่
แล้วเขา
ประชุม
กระซิบ
จะอยู่
แบบปัญหาระดับบ้าน
ซะไม่ได้ยินเลย
ใช่เขาเคยคุยกันมาก่อน
เขาจะอยู่ด้วยกันได้เหรอ แล้วเขา
อืม
มันบอกไม่ได้หรอกมันคือความลับไงมันคือแบบปัญหาระดับบ้านนี่เป็นเรื่องมันอยู่ในความลับไง
เคยเคยแบบ นอกเหนือ กว่า นั้นไหม แบบ
แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้คุยกัน
ความสัมพันธ์
มันคุยกับ
แล้ว
แล้วเขา
อยากเจอเหรอ
ใครวะ
รู้สึกแบบเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืมเราต้องมีกฎ
หรือว่าความรู้สึกเปลี่ยนไปแล้ว
อยากเจอ
อืมต้องถามพี่โจม
พี่ยังรู้สึกเหมือนเดิมไหม
แป๊บหนึ่งนะ
มาถึงอะไรครับรู้สึกยังไงครับ
ห้ามไปไหนด้วย
เมื่อกี้ที่คุยกันไม่ได้ยินเลยครับ
ก็คือบ้านเราจะมีกฎใช่ไหม
ครับยังยังไงครับ
มัน อืม มีกฎแบบว่าห้ามห้ามมันนี่กันเองอ่ะ
อันนี้กันเองมันหมายความว่ายังไงครับ
ห้าม ห้ามรักกันหรือจีบกันเองนะ
อันนี้คือคือกฎเหล็กเลยถูกไหมครับ
อืม ใช่
ใช
เดี๋ยว่ เดี๋ยวมันจะแบบ
แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อเอ่อแบบว่ามีคน
ใช่
แหกกฎครับมันมันจะจะมีบทลงโทษยังไงครับอันนี้
ไล่ออกนะ
เราจะต้องออกจากบ้านบัง
โอ้ ถ้างั้นน่าจะสบายแล้วน่าจะทำได้ครับไม่ยากครับ
อืม
แล้วแล้วแต่พวกพี่จะพิจารณาแล้ว
พี่เดิน
เออแล้วถ้าสมมติว่ามีกฎอีกหนึ่งข้อล่ะครับเอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดสมมติมันเกิดเหตุการณ์แบบว่า คนที่เราคุยอยู่ทั้งหมดอะแล้วมันเกิดมีคนนึงที่เขาอยากจะชัดเจนกับเราอะ พี่ลีซอจะทำยังไงเหรอครับ
อันนี้น่าจะปัญหาส่วนตัว
ไม่ใช่
คือถ้าเกิดว่าเราคุยกันอะสมมตินายกตัวอย่างถ้าพุดดิ้งเนี่ยคุยอยู่ประมาณสิบคนเนี่ยแล้วปรากฏว่ามีคนนึงอะ อยากจะชัดเจนขึ้นมา
อืม
จะทำยังไงถูกไหม
โอ้
คำถามนี้ตอบค่อนข้างยากครับ
ตัดแว่นให้เขาครับ
ด้วยการประเมินแบบว่าหน้างานด้วย หลายๆอย่างอ่ะ อันนี้ผมขอถอดถอดถามกลับได้ไหมครับเป็นเกร็ดความรู้ก็ได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นพี่พุดดิ้งเนี่ยพี่พุดดิ้งจะทำยังไงครับ
อ่ะเดี๋ยวพุดดิ้งจะให้มิเกลเป็นคนตอบแล้วกันนะ
อ่าโอเคมิมิเกลก็ได้ครับพี่มิเกลครับ
ว่าไง
ครับคำถามที่ถามไปเลยครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวให้เฟย์เป็นคนตอบดีกว่านะ
อ่าให้น้องเฟย์นะครับเป็นคนตอบน้องเฟย์ครับคำถามที่ถามไปเลยครับ
กูไม่เหลือใครนั่นนะ ถามว่านายขออีกรอบนึง
อ่า
พี่ซอเราเลย
ถ้าเกิดว่ามันมีคนคุยอยู่สิบคนที่เราคุยอยู่เนี่ยแล้วปรากฏว่ามีคนนึงที่อยากจะชัดเจนกับเราขึ้นมาเนี่ย เป็นน้องเฟย์น้องเฟย์จะทำยังไงครับ
อืม เราก็ต้อง
ต้อง
เราก็ต้องจบความสัมพันธ์นั้นนั่นแหละ เพราะว่าเราเป็นบางหนึ่ง
ก็ถือว่าหนักแน่นมากเลยนะครับ
เราต้องจบความสัมพันธ์นั้นเลยเหรอ
เราต้องตัดจบใช่
ตัดจบยังไงครับยกตัวอย่างได้ไหม
ตัดจบก็ ก็เป็น หนูว่าพี่กับหนู
ครับ
เราเป็นแค่พี่น้องกันดีกว่า แยกย้ายกันเติบโตกันเถอะค่ะ
แรงมากนะ เดินออก TikTok เลย
ดูท่ามันเดิน
กลับมา
บ้านบ้านนี้เขาเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยป่ะครับกะเดินแบบ
วันนี้
เน้นเดินเน้นเดินเอาช็อตเลยเงี้ย
มันไม่ตัวอย่างเฉยๆ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
เพื่อความสมจริงนะ
แล้ว แล้วถ้ามันเกิดมีปัญหาขึ้นขึ้นมาโดยที่ว่ามันมีสองคนในในในบ้านเราแอบคุยกันขึ้นมา เราจะทำยังไง
สองคนยังไง
สองคน
เหมือนพี่แอบคุยกับน้องเฟย์อย่างเงี้ย
ไม่เห็นภาพเอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นว่ายกยกตัวอย่างสมมติพุดดิ้งคุยกับพี่ก็ได้
ก็เป็นเพื่อนกันนะคุยได้
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างหน่อย
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างเออยกตัวอย่าง
เดินเข้าไปคุย
เธอครับ คิดถึงจังเลยครับแล้วแบบ เหมือนมิเกลกับเฟย์มาได้ยินอย่างเงี้ย
หมายถึงพี่ซอเนี่ยคุยกับมิเกลอย่างนี้เหรอ
แอบคุยกับพี่อย่างเงี้ยแล้วคือแบบมันผิดกฎของบ้านอะ เราจะเราจะทำยังไงเราจะแก้ปัญหายังไงเหรอ
เอาเงี้ยเอาเอาเงี้ยแล้วแล้วใครจะเป็นคนออกถ้าเกิดว่ามันมันต้องมีคนหนึ่งได้ออกอะ
พี่ไง
อ้าว
ถูก
แล้วไม่เป็นพี่อะ
อืมเพราะ
พี่มาทีหลัง
มาหนักสุด
ใช่
มันมาก่อนมาก่อนมาหลังมัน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 ผิดยังไงอะ
เอ้า
มันสิทธิมันก็ต้องเท่าเทียมกันสิ
อืม
มันไม่แฟร์เลยละงั้นอ่ะ
แล้วพี่จะเดาไม่เดาล่ะ
เออแล้วพี่จะเดาไม่เดา
เดิม
ถ้าพี่เดาพี่ก็ต้องรับให้ได้
มาถึงขนาดนี้ก็ต้องเดาแล้วนี่
ให้พี่เดาเหรอ
อืม
ใช่
จะเดาไหม
ฮะ ไม่ใช่แล้วนะ
เดาก็ได้นับ
คนละเดา
เดาก็ได้เขาบอก น้อง เราสามารถคุยกับ
แต่คนละเดา
เราสามารถคุยคนเดียวกันได้ไหม
ว่าคือคืออยู่บ้านอยู่บ้านเนี้ย อยู่อยู่บ้านอยู่บ้านหลังเนี้ยคือ คือพี่จะคุยกี่คนก็ไม่ผิดถูกไหม
ถูก
พี่จะไม่ดูเป็นคนเชี่ยทันทีเลยถูกไหม
อืม
ใช่
มันจะดูเป็นคนปกติโอเค
ถูก
น้ำเราก็สามารถคุยกับเป้าหมายคนเดียวกันได้
ถูก
ได้ด้วยเหรอ
ฮะ
ใช่ไหมล่ะ
ได้ถ้าถ้าเราตกลงกันนะแต่
ถ้าเราตกลง
โอ้โห
ว่า
กัน
เดินได้
ใจกว้างซะด้วยบ้านหลังนี้
ใช่
ใช่
เราต้องตกลงกันนะ
แต่ถ้าเราไม่ตกลงกันอย่าทำ
โอเคครับรับทราบ
ใช่
รับทราบ
นับตั้งแต่จากนี้ไปผมคือลีซอร์บ้านบังแล้วเหรอครับ
ถูกต้อง ยินดีต้อนรับคุณมีโซเข้าสู่บ้านบางอย่างเป็นทางกา
เย้
ร ว้าว
ไป ออกได้แล้วหมดเวลาแล้ว
เราเตือน
อันนี้เราต้องมีประชุม
ออกได้เลยนะ
ประประชุมประ
เดี๋ยวซ่อมรถแป๊บ
อ๋อ
ประชุมไหมครับ
นึง
มันมันมัน
ออกเลยออกเลยเข้าแล้วออกเลย
มันมันอะ
ฮะ
มันมีเรื่องที่อยากเข้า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 ถึงบอร์ดบริหารของบ้านเราเหมือนกันอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เรื่องน้ำ
มีบทบริหาร
คือแบบ
ในเดาละเว
อะไรอ่ะ
ใช่บอร์ด้บอร์ดบริหารของบ้านบางของเราณตอนนี้ไง
ย
ทำไมอ่ะ
คือ พักเนี้ยพี่รู้สึกว่าเพื่อนสนิทพี่ทำตัวแปลก
ใคร
ๆเพื่อนสนิทพี่อ่ะชื่อสตอมอ่ะ
สตอมเหรอ เขาทำตัวยังไงอ่ะ
อืมที่มิเกลคุยวันนั้นอ่ะ ก็แบบ ก็ทำตัวแปลกๆอะทำตัวแบบว่า อ่า
หมายถึงว่าเขาจะเริ่มชัดเจนกับพี่หน่อย
ขโมยไก่เขากินเหรอพี่
ขึ้นรถบัสเราเปลี่ยนที่ไหม
เขาเขาทำตัวแปลกยังไงขโมยไก่ในใน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ในกินหรือว่ายังไง
เขาเหมือนแบบว่า อืม ก็อยู่ดีๆวันก่อนก็เอาของมาให้หมดเลยใช่ไหม แล้ววันก่อนก็บอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยหลังลีแล้วก็ไม่คุยแล้ววันนี้ก็บอกว่าก็มีเรื่องจะคุยด้วยอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไม่คุยอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ อ้าว
เออ แล้วก็แบบ
มีเรื่องจะคุยแต่ไม่คุย
เออแล้วพักหลังก็ทำตัวน้อยๆบ่อยอย่างเงี้ย
เขามีเรื่องในใจไม่กล้าบอกเปล่า
หนูว่าเขาอาจจะอยากเจอพี่หรือเปล่าแล้วก็อยากอ้อนพี่
แต่เราเป็นเพื่อนกันเราต้องอ้อนด้วยเหรอ
โอ้อะ
งั้นถ้าเขามาให้ของเหมือนเขาจะบอกนานเฮ้ยรถนายเต็มเลย
ถูกไหม